Ongoing คือ Boutique Agency ชั้นแนวหน้าของไทยที่ทำงานภายใต้นโยบาย ห้า เอฟ คือ Fast ทำงานด้วยความว่องไว Flexible ยืดหยุ่นได้ ทั้งเวลาและรูปแบบการทำงาน Focus จริงจัง แน่วแน่ มีสมาธิอยู่กับงาน จนผู้กำกับชั้นแนวหน้ายังรู้สึกได้ Friendly ดูแลลูกค้าประหนึ่งเพื่อนสนิท Flat ไม่มีลำดับขั้นซับซ้อน สตาฟทุกคนพร้อมดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด เราพร้อมแล้วที่จะประกาศว่า